นี่ครับ มื้อนี้ต้มเนื้อครับ
กำลังนอน
ต้มเนื้อ นี่
คนอยากนอน
นี่แก้วจำครับจำไว้นะเอ๊ะ
บ่จับ
โอ้วางสอนไว้เป็นใครล่ะ
เรียกว่า ผู้ดีปาก
เดี๋ยวต้องหาอย่าไปงัดขึ้นอย่าไปงัดขึ้นเอ๊ะ
อร่อยเวอร์ เนี่ย
พี่น้องนี่ได้บ่ได้ กินเลย
เว้ยกินอันเนี้ย ผมดูหมด
สิครับ
อ่ะซิม
อืม ครับผม
จ้ะ อืมเข้าห้อง
ขอให้ เห็นไง ครับ
ผู้ใดไม่เฮ็ดกับเฮ็ดเฮียนี่
เออ
เอาสั่น
แค่
ถ่ายไปวะ อยากกินใส่ก่อน
พอกลับมาบ้านแอร์กินเนี่ย
บอกต้องมีตับแล้ว ต้องมีตับใส่ย่างอะไรอยู่นี่
จบหาย
นี่ดิตับมันต้น
อู้หนึ่งใหญ่หนึ่ง
นั่นบอกแล้วว่า
โอ้ย ถึงกับหอบสองข้าง
เรากลายเป็นตัวหยาบครับ บอกแล้วว่า ประมาณไงมากวะ เอาชิมให้ดูหน่อยแกน มีคนขอ
เฝ้าโรงเรียนหรือเฝ้าใครเนาะ
ใช่
ครูประส
มีคนขอเบอร์โทรอยู่ใน YouTube แกน
ใคร หล่อไหม
ไม่รู้
ที่มันมีเนาะอิจฉาดิ
นี่ครับตำหุ้งมันนี่ ข้าวข้าวปุ้น มองซิมก่อน
ไม่ผิดแบบนั้น
โอ้ไข่แม่ไข่แล้ว
นี่ไป
เออเข้ม
แกฉีกดิ
กับผัก กับผักกันจอง
เปื่อยแล้วบ่เนาะต้มแล้วเนาะฉันไม่ได้ของเนาะ
อืมใช่แล้วบอก
ไปตั้งไว้อยู่หนึ่ง
เนี่ย
ซิมครับ
ถิ่มตัวเองลงไปอะ <laughs> ลงมาแล้ว
อืม ไม่ต้องปลาใส่เค็มดอก
เข้มเนาะ
อืม แต่เค็ม
แม่นคนต่ำแหละเข้ม
อืม พอดีจักเดียวตำหุ่ง
อืม
ความเผ็ดพอดี
เข้มอยู่นะ
อืม
ผู้หญิงกับคุณ
อืมพอดีเอาบุญอ่ะ เอาเยอะๆเอาเผ็ดก็ได้ เอาลองชิมใหม่แจน <laughs> ใส่นี่เข้าไปด้วย ใส่ตำมะละกอเข้าไปด้วย อืมบักพริกขนาดบักพริกมาสุกด้วยนี่พริกดิบด้วยนี่ อืม อ้าว เป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก ไม่อร่อยก็ลองดูดิ
น้องแอบบ่กินบ่
กินกับน้ำ แดง น้ำแดงหมดกระโลงเร็วเถอะวะ
อืมไหนอันพระเอกมาราธอน
โอ้ทันพอดีเลย โอ้ มาแล้วครับ เมื่อนี้ไปขับรถไถ
ใครไม่ไปเปื่อย
โอ้กุ้งสดเด้เนาะเต้นดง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 เลย
บอกผลเอา
เนี่ย
ผู้เอ็น
เว้ย เนี่ยนี่
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดเห็ดเฟียง
โอ้
อ้าวหมูจักซุปเห็ดเฟียง
อาหารต่างประเทศเนี่ยเจ้าซุปบ่
จัก
แต่ว่าเพิ่นใส่น้ำหลาย
ไม่เคยกินจักเทื่อ
ผู้ดีผู้ดี
เฮ้ยจะได้เห็นนางฟ้า
เสียจุกกูจับ
เอา
น้องแอร์เท่มาอย่างเหนียว
ฮ่าฮ่า
โอ้ยกวางอย่างนี้ลูกอะไร โอ้นี่
ของแท้เนี่ย
ปลากระพอง
แอร์ตังมากินน้ำแน่
ปลาไก่ปลากระแยง
ใส่ปลากระเยง อุ้ย
ปลาแกงปลายังก็
ปลากระพองไปใส่
แล้วก็เดิน
มาแม่ปลาปลาช่อง
อืม
สาวหลายเรื่องเนี่ยโรงเรียนไปโรงเรียนปะไปเฮาไปโรงเรียน
ฮะ
ไปโรงเรียนก็จะเจอสมสมชายเหมือนเพื่อน
น้องขี่ไปก็ซื้อหรอกน้ำทาซื้อ รู้จักอยู่ โอ้ว่าจะกินกับปูเย็นไม่ได้กินได้มั้ย
โอ้เสียดายเนาะหมูมาให้
ฮะบังมุ
หมู
บังมูไหม
อืม เอามาให้มื้อนั้นก็เลยให้นาใดตำบักหุ่งให้ จานหนึ่ง นำกับเจน้อมเบิด สิบกว่าโตนี่ละ ก็ตำบักหุ่งโอ้ อืม
อืม
กรอบ
มันกินอยู่ปีนี้
อืม
มันหาอยู่มั้ง
ไอ้ตุ๊ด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 
ต้มเสียงครับ
มันละ พี่เตอร์
ต้องอาศัยคนดังในช่วงนี้ต้องอาศัยคนดังแน่นะ
พี่เตอร์ประจำช่อง
อาศัยคนดัง
น้องจะนั่งไก่คนนั้นมาบ่คุย
มาเป็นคนนี้
เนี่ย
เป้าแมคโครแถบอีสาน นางสาวจักรวาลเบิดแนวกินแล้วครับบัดนี้กิน เอ็ม สิบหก บัดนี้ กินปืนแล้วบัดนี้ อืม เห็นไหมอ่ะ นี่กินไอ้นี่มันแจน
โอ้ยน้ำหมดน้ำหมด
มันก็น่าคือปวดเลยนะ
อยากของหวานหรือบ่
สิเบิ่งกันแล้วว่าเจะสิกินบ่
กรอบๆก็อร่อยดี
อืมขาคอ เรียบร้อยเลย
อร่อยผลไม้อะ
เอาแย่ เออเออไปไป
โอ้ใจเนาะอันตรายเนาะ
รู้จัก ได้ออกจากงานก็ดีใจไหมชมบรรยากาศ
เอาได้หน่อยรุ่น
พอกับหน้าอันทั่วไหมครับคลิปหน้าเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ
เมื่อไหร่อยู่ได้หน่อยอยู่
เบิ่งไหม
แต่มันไปเรียน